สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมรายการจัดสร้างนะครับเหรียญหล่อนะครับ ทรงจำปีนะครับ รุ่นจำปีเทวสถิตปี 65 นะครับผมเหรียญนี้นะครับจะสร้างนะครับผมในปี 2565 นะครับหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับผมอุปถัมภ์สร้างนะครับผมสำหรับรุ่นนี้ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมรายละเอียดนะครับในการ สร้างกันนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นจำปีหล่อนะครับผมนี่นะครับ รุ่นมหาเวทมหามนต์นะครับ พิมพ์จำปีเทวสถิตนะครับ เป็นงานหล่อแบบหล่อเป็นช่อนะครับ เป็นงานหล่อไม่ได้เป็นงานปั๊มนะครับ เป็นงานหล่อเป็นช่อขึ้นมานะครับ แล้วก็ นำมาตัด นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับที่บอกว่าสร้างปี 2565 นะครับ ก็คือสร้างปี 2565 เลยนะครับ แล้วก็เหรียญมาออกในปี 2566 นะครับผมก็คือพุทธาภิเษกนะครับ 1 ปีเต็มนะครับ หลวงพ่ออิฐนะครับผมอุปถัมภ์สร้างนะครับ มอบให้นะครับ พระวิหารเทวสถิตจังหวัดนครปฐมนะครับ เพื่อสมทบทุนนะครับในการสร้างนะครับ อุทยานท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผม ของมูลนิธิสรรพราเชนทร์นะครับตำบลสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมนะครับสำหรับมูลนิธิสรรพราเชนทร์นะครับ หลายท่านอาจจะทราบกันดีนะครับ ว่าเป็นมูลนิธิในอุปถัมภ์ของหลวงพ่ออิฐนะครับ วัดจุฬามณีนั่นเองนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สร้างไม่เยอะนะครับผม เพื่อที่จะนำทุนทรัพย์นะครับ ตรงนี้นะครับผม ในการจะสร้างอุทยานท้าวเวสสุวรรณโณนั่นเอง เหรียญหล่อโบราณนี้นะครับผม รุ่นเทวสถิตปี 65 นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับ ว่ารายการจัดสร้างมีเนื้ออะไรกันบ้างนะครับ รายการแรกเลยนะครับ เนื้อทองคำบริสุทธิ์ลงยาแดงนะครับผม น้ำหนักนะครับจะอยู่ที่ 26-27 กรัมนะครับผม สร้างนี่นะครับ สร้างเพียง 39 เหรียญเท่านั้นนะครับผม เหรียญหล่อนะครับจะมีความหนานะครับ น้ำหนักจะเยอะนิดนึงนะครับผม สร้างแค่ 39 เหรียญนะครับ ส่วนรายการถัดไปเป็นเนื้อทองคำบริสุทธิ์นะครับ น้ำหนักเท่ากันนะครับ สร้าง 39 เหรียญเท่ากันนะครับผม ส่วนเนื้อถัดไปนะครับ เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยาแดงนะครับผม รายการนี้จะสร้าง 999 เหรียญนะครับผม สำหรับด้านหน้านะครับผมเป็นการคุ้ยพื้นลงยานะครับผมสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะครับ เนื้อถัดไปนะครับ เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเหรียญนะครับที่ทำผิวหลังนะครับ ที่เป็นรอยบุ๋มๆแบบนี้นะครับผมคล้ายๆรังผึ้งนะครับ เป็นลักษณะของเหรียญหล่อนะครับผมที่ทำออกมา ลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ ผมจะสร้างที่ 999 เหรียญเท่ากับเนื้อเงินลงยาแดงนะครับผม ส่วนเนื้อถัดไปเป็นเนื้อนวโลหะนะครับพิเศษแก่ทองคำนะครับปอกผิวกลับดำนะครับผม จะสร้างอยู่ที่599เหรียญนะครับผมนี่นะครับนวโลหะแก่ทองคำนะครับ รายการที่6นะครับเป็นเนื้อชนวนทองแดงรมดำโบราณนะครับผม รายการนี้จะสร้างอยู่ที่ 5,999 เหรียญนะครับ มีทั้งหมด นะครับ6เนื้อที่เปิดให้ สามารถให้จองได้นะครับผมนี่นะครับส่วนรายการที่จัดสร้างจริงๆนะครับจะมีทั้งหมด10รายการนะครับ เนื้อที่7ก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับสร้าง 5,000 ถวายหลวงพ่ออิฐนะครับ 3,000 เหรียญแล้วก็บรรจุเป็นกรุนะครับผมอีก 2,000 เหรียญนั่นเองนะครับ แล้วก็รายการที่8เป็นเนื้อชนวนผิวไฟนะครับสร้าง 5,000 เหรียญก็คือแจกทานแล้วก็สมนาคุณให้กับคนที่ช่วยงานนะครับ เนื้อที่9นะครับเป็นเนื้อชนวนระฆังทองผิวไฟนะครับเกล็ดทองนะครับโค้ดพอพานนะครับสร้าง 5,999 เหรียญก็ จะสมนาคุณนะครับแก่ผู้ร่วมบริจาคทรัพย์สร้างอุทยานท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผม รายการที่10นะครับเป็นช่อ19องค์นะครับ เนื้อมหาชนวนจำปี45นะครับผมสร้างทั้งหมด99ช่อนะครับผมก็รายการนี้ก็เป็นสมนาคุณเหมือนกันนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับผม มีพิธีบวงสรวงนะครับผม แล้วก็พิธีพุทธาภิเษกนะครับในวาระสุดท้ายนะครับในวันจันทร์ที่ 11 ธันวาคม ปี 2566 นะครับ เป็นการบวงสรวงครบรอบ 1 ปีของอุทยานท้าวเวสสุวรรณโณนะครับครบรอบ 1 ปีในการประดิษฐานขององค์ท้าวเวสสุวรรณโณ ณ สถานที่แห่งนี้นะครับที่หลวงพ่ออิฐนะครับ ได้นะครับอัญเชิญมาประดิษฐานตั้งแต่นะครับ1 ปีที่แล้วนะครับผม นี่นะครับก็เป็นท้าวเวสสุวรรณโณทั้งหมด3องค์ด้วยกันนะครับมีองค์ใหญ่นะครับอยู่ตรงกลางแล้วก็ องค์ซ้ายองค์ขวาก็จะเป็นหน้าเทพกับหน้ายักษ์นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นพิธีบวงสรวงนะครับผมก็จัดที่ อุทยานท้าวเวสสุวรรณโณเลยนะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่ออิฐก็เป็นประธานในพิธีนะครับในการพุทธาภิเษกในวาระสุดท้ายนะครับผม นี่นะครับ พุทธาภิเษกก็มี ลูกศิษย์ลูกหานะครับมาร่วมพิธีนะครับกันแน่นนะครับในพื้นที่นะครับผมของอุทยานท้าวเวสสุวรรณโณเลยนะครับผมนี่นะครับก็เป็นพุทธาภิเษกนะครับในวาระสุดท้ายครบรอบ1ปีเต็มนะครับผม ก่อนที่จะเปิดให้บูชานะครับเมื่อพุทธาภิเษกเสร็จนะครับผมในวันนั้นก็แจกเหรียญนะครับผมทองแดงผิวไฟแบบนี้นะครับแจกในพิธีเลยนะครับผมจำนวน 3,000 เหรียญนะครับณอุทยานท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ มูลนิธิสภาราเชนจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับก็หลายๆท่านที่ไปงานนะครับก็ได้เหรียญกันมานะครับแล้วก็เหรียญรุ่นนี้นะครับเปิดให้บูชาในวันที่ 14 ธันวาคม ปี 2566 นะครับเป็นต้นไปนั่นเองนะครับผม ก็ถือได้ว่าเหรียญนี้นะครับผมจะสร้างค่อนข้างน้อยมากๆนะครับท่านใดที่มีไว้บูชานะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับเหรียญที่สร้างขึ้นมานะครับก็มีจุดประสงค์เพื่อให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ร่วมทำบุญนั่นเองนะครับแล้วทางมูลนิธินะครับก็จะนำทุนทรัพย์ตรงนี้ไป สร้างเคหสถานต่างๆนะครับเพื่อให้ทุกคนนะครับได้มีโอกาสไปสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณโณนั่นเองนะครับผมก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็นำความรู้ในการจัดสร้างนะครับเหรียญเทวสถิตนะครับเหรียญหล่อนะครับปี65นะครับมาให้ทุกท่านได้ชมความสวยงามแล้วก็จำนวนการจัดสร้างกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในอนาคตแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมีเหรียญมาให้ชมกันนะครับว่าเหรียญจริงมีความสวยงามขนาดไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ